สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น อินโทรเพลงแม้ว่ากันนะครับ เริ่มจากศูนย์นะครับ เส้นสายเปล่าหก แล้วก็สองนะครับ เส้นห้า แล้วก็สอง ก็คือจะเป็นคอร์ด E minor นะครับ จะเป็นศูนย์ สอง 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 แล้วทีนี้ก็รูดสายนะครับ จากสองนี่รูดไปสี่นะครับ เส้นที่ห้า แล้วก็ดีดสายเปล่าเส้นที่สี่ แล้วก็ดีดกลับมาที่สี่นะครับ ช่องที่สี่นะครับ แล้วก็รูดเบาๆมาที่สอง คอร์ด E minor นี่นะครับ สามรอบนะครับ แล้วก็ดีดคอร์ด E minor นะครับ ล่างลงไป โอเคครับ ใครมีคำถามอะไรก็เม้นไว้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะแก้ปัญหาให้นะครับ ช่วงนี้ช่องของเราก็โดน เออ <laughs> โดนปิดกั้นการสร้างรายได้ เพราะว่าคลิปที่ลงไปเขาบอกว่าเป็นเนื้อหาซ้ำนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมพิมพ์พิมพ์เองทุกตัวอักษรแล้วก็ทุกคอร์ดเลยนะครับ คอร์ดก็แกะเองอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าเนื่องจากว่ามีคนทำเอ่อแบบนี้หลายหลายหลายช่องนะครับ ก็เลยอาจจะเป็นไปได้ว่าเนื้อหาซ้ำ ผมก็เลยต้องทำคลิปสั้นแบบนี้สลับไปนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ชอบดูคลิปแบบนี้ก็ข้ามไปนะครับ ไปดูคลิปอันอื่นครับ ขอบคุณมากครับทุกคน สวัสดีครับ